สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเซียนเป็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับผมอ่า เบื่อกันยังเบื่อกันยัง อ่าวันนี้ผมอยู่กับค่าย wm Casino เหมือนเดิมนะเพื่อนนะ อ่าได้ห้องแล้วได้ห้องแล้ว มาเดี๋ยวผมจะเล่นไม้ละพันนะเพื่อนนะ ดูดูดูเชิงไปก่อนนะดูเชิงไปก่อนนะไม้แรกนะ เท่าไหร่ฝั่งไหนออกน้ำเงินออก น้ำเงินออกหนึ่งสองสามเหรอ เอาไปหนึ่งสองสามนะแจกมาแจกมา ได้เวลาเราเฉิดฉายแล้วนะไม้ต่อไป <laughs> ใส่แดงนะผมจะใส่ที่แดงนะมาแดงหนึ่งพันบาทนะ จัดไปนะอย่าไปหยองนะ ว้า นิ่งเกินคนแจกนี่หน้านิ่งเกิน มา เมื่อไหร่จะเปิดอ่ะเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะ เปิดมาเปิดมา เปิดมาเราเท่าไหร่เราเท่าไหร่ อ่ะเราแปดมานะ ชิบหายแล้วเราสี่แต้มนะน้ำเงินสองนะยังไงต่อเอ้าน้ำเงินหนึ่งแต้มนะเราสี่แต้มนะ อย่างนี้เรายังไงอย่างนี้เรายังไง อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบนะมาไม้แรกก็หวานเจี๊ยบแล้วนะได้เวลาเฉิดฉายของเรานะ <laughs> ไปเก็บไพ่ไปเก็บไพ่ไป ไม้สองผมใส่ที่แดงเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ หนึ่งพันบาทนะ ตามสูตรเลยนะวันนี้นะตามสูตรเลยนะ มามา สักทีเหอะสักทีเหอะ รีบเนี่ยวันนี้รีบเนี่ย เปิดมาเปิดมาเท่าไหร่เท่าไหร่ อ่ะเรายืนสามนะเรายืนสามนะอ่าชิบหายแล้วเราบอดแล้วตอนนี้นะน้ำเงินหนึ่งแต้มนะ เอ้าน้ำเงินบอดเว้ยยังไงยังไงยังไง เอ้าแต้มหนึ่งก็ได้กินเว้ยเราอะยังไงอะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทอะ หนึ่งแต้มก็ได้กินนะเรานะ <laughs> หอมๆนะสองไม้แล้วนะถูกสองไม้ติดแล้วนะ ใครอยากได้สูตรนะอย่าลืมเข้ามาขอจากผมนะเพื่อนนะสูตรเซียนเป็ดเจ็ดย่านน้ำนะ เราจะแปะลิงก์ไปใต้คอมเมนต์นะเพื่อนนะอย่าลืมนะอย่าลืมเข้ามาขอนะรอแจกอยู่เนี่ย ทั้งสูตรทั้งเทคนิค การดูเค้าไพ่อะไรเนี่ยผมบอกให้หมดนะหมดเปลือกนะไม่มีกั๊กนะ มีแต่แบนนะ <laughs> มามายังไงยังไงอ้าวไม้สามผมใส่เป็นน้ำเงินนะผมใส่ทุกอย่างนะ พูดเพลินไปหน่อย อ่ะเรายืนก้าวไว้เรายืนก้าวไว้แดงบอดไว้ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบสองพันบาทหอมๆนะ สามไม้แล้วนะสามไม้แล้วนะ สูตรนี้นะสูตรนี้นะ บอกเลยยังไงก็หวานเจี๊ยบนะสูตรนี้นะ มามามา ใส่แดงนะใส่แดงนะ ไม้ที่สี่เนี่ยสูตรสองหนึ่งสองนะ เอ้ยไม่ใช่สองหนึ่งหนึ่งสองนะสูตรนี้นะอย่าลืม สูตรบาคาร่ามันมีหลายรูปแบบมากนะจำกันให้ดีนะ มายังไงยังไงเปิดมาเปิดมาอ่ะเราบอดด้วยน้ำเงินบอดด้วยเอ้าชิบหายแล้วเสมอ ออกเสมอนะออกเสมอนะไม่เป็นไรเราไม่เสียนะออกเสมอนะ อ่ายังไงดียังไงดี แดงนะแดงย้ำนะเมื่อกี้ออกเสมอต้องย้ำแดงนะ อย่าลืมนะ ใครอยากได้สูตรนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะย้ำหลายรอบแล้วนะอย่าลืมนะ ขอก่อนได้ก่อนนะครับผม ขอก่อนหวานเจี๊ยบก่อนรวยก่อนนะ ใครไม่ขอเนี่ยถือว่าพลาดมากนะ สูตรนี้กว่าผมจะได้มานะ มาเราสามแต้มไว้อ่ะเราสี่แต้มไว้ยังไงยังไงน้ำเงินสามเราสี่ เอาเราหกแต้มอย่างนี้เรายังไงอย่างนี้เรายังไง อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะหอมอีกแล้วนะ เบอร์ตองจะไปไหนเสียอีกแล้วนะ แทงบาคาร่าได้ไปแต่เบอร์ตองอย่างเดียวนะผมนะ <laughs> ดีจริงๆ ไปไม้ต่อไปผมจะไปน้ำเงินนะเงินนะจัดไป เสมอคู่ใส่ไปด้วยนะ กันไว้กันไว้ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ถ้ามันออกมันได้เยอะนะ มายังไงยังไงยังไง ยังไงยังไง เปิดมาเปิดมา เปิดมาเราเท่าไหร่เราเท่าไหร่ เอาเรายืนหนึ่งว่ะ อ่ะเราแปดหลังนะเราแปดนะเราแปดนะ อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะสองพันบาทหอมๆอีกแล้วนะ ต่อไปวันนี้ใส่น้ำเงินเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ยังไงยังไง ยังไงยังไงนิ่งอย่างนิ่ง แทงทีละสามไม้เลยวันนี้ แทงทีสามโต๊ะเลยอีกอะ อยากรวยเร็วอะ <laughs> อ่ะเปิดมาเปิดมาเปิดมา เท่าไหร่เท่าไหร่ อ่ะเราห้าแต้มนะแดงสี่แต้มนะ นะเราห้าแต้มนะเราผีเข้านะใบที่สามนะ อย่างนี้เราหวานเจี๊ยบนะอย่างนี้เราหวานเจี๊ยบแน่นอนนะห้านะเราห้าแต้มเราได้กินนะ อ่ะ วันนี้ผมได้เยอะแล้วนะได้เงินเยอะนะถูกทุกไม้นะเดี๋ยวผมพอแค่นี้นะเพื่อนนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม